ช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มาตามแนวทางของแม่วาดนะคะ แม่วาดเพิ่นบอกว่าแม่ค้าอายุน้ำกันเพิ่นฝันว่ายืมรถแม่วาดไปทำบุญนะคะผีบอกให้ไปทำบุญอยู่บ้านเลขที่นะคะ จะเป็นตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ
อะไรเนาะ
เพิ่นมาบอกเลยมิ
เลขมีที่มามันเป็นสองสองสองแปด สองแปดสี่ เลขมีที่มาเนี่ย
โอ้ยเลขติดแปดซื้อบ่ได้เนาะลุงเนาะ
ว่าหันเพิ่นได้มาเนี่ยเจ็ดเก้าสองไหมเจ็ดเก้าสองมันออกข้างหน้าเนาะ
เออมันออกเจ็ดเก้า
อันที่เขียนเจ็ดเก้า
ถ้าเลขติดแปดซื้อบ่ได้
อืมซื้อบ่ได้ว่า
แล้วแม่วาดฝันหยังบ่คะงวดนี้
บ่ฝันหยัง
คือได้ยินว่าผู้ใดก็อั่นฝันว่าผีมาบอก
ไม่ใช่ อัน อืมเพิ่นฝันว่าอั่นพาย่ายนี่แหละขี่รถ มันมาถามทะเบียนรถสอง
ขี่รถแม่วาดบ่
อ่าสองสี่หนึ่งเจ็ดไป มันผีเลยบอกไปทำบุญให้แน่มันได้ถามว่าทำบุญไสได้ว่าไปทำบุญอันบ้านเลขที่หนึ่งห้าศูนย์
จ้า
หนึ่งห้าศูนย์
เดี๋ยวหนูลำเลียงก่อน
ที่แรก
คนรู้จักกันฝันว่ามายืมรถแม่วาด
บ่แมนมายืมรถฝันว่ายายแพงพาเพิ่นไป
อ๋อ
ขับรถไปผีได้มาลัดทางเลยว่า อันยายไปทำบุญหาแน่เด้อ อันบ้านเลขที่อันสิไปให้ไปทำบุญไสเพิ่นเลยว่าบ้านเลขที่ หนึ่งห้าศูนย์ ยายขายหนังอยู่ข้างในเพิ่น
อืม
อ๋อผีบอกให้ไปทำบุญให้
อ่า แม่นผี
เพิ่นเลยถามว่าสิไปให้ไปทำบุญไส
เออเพิ่นขี่รถหนูไป
ในฝัน
ในฝันน่ะ
เลขรถมันหยังก่อนแม่
เพิ่นได้มาถามเลขรถสองสี่หนึ่งเจ็ด
สอง
เพิ่น
เลขรถ
สี่หนึ่ง
ยายน่ะ
สองสี่หนึ่งเจ็ด
มันเป็นเลข
ย่ำ
อันเดียวกันก็ของหนูเนาะ
ย่ำมื้อเช้าเพิ่นมาเพิ่นย่างมาเพิ่นว่า อันวาดทะเบียนรถตัวตัวใดเลยว่าสองสี่หนึ่งเจ็ด วันนี้เพิ่นได้ว่าอันแม่ฝันเมื่อคืนนี่ว่า อันผีบอกให้ไปทำบุญหา อันเพิ่นได้ถามว่ามันไปทำบุญไสละยายเลยว่าบ้านเลขที่สองหนึ่งห้าศูนย์บ้านเลขที่ยายจ้อยนั่นก็สองห้าศูนย์
ผีให้ไปทำบุญให้อยู่บ้านเลขที่หนึ่งห้าศูนย์เอ้าว่าแม่นผีบอกเลขติ
อืมอืมอืมเพิ่น บ่รู้คือกัน
อ๋อซัมพ่อเขียนไว้นี่บ่แม่
อืม
อืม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 
กลับไปกลับมา
อ่าอ่าอ่า
ย่ำ
ใส่
ย่ำมื้อเช้ามาอีนั่นก็ว่าคนมาซื้อของนั่นร้อยห้าสิบตรงกันเด้
จ้า
เพิ่นบ่นเว้ากันนี่อีขายว่านี่
จ้า
อันอันยายบาทยายบาทเจ้าซื้อเด้อหนึ่งห้าศูนย์ข่อยฝันว่าเขามาซื้อของข่อย
อืม
วันนี้สวยๆมายายนั่นเลยมาเว้า
อืม อืมมันก็ตัวเดียวกันหนึ่งห้าศูนย์อ๋อ
อืมอืม อันมันยางมาเจ้าซื้อเลขตัวใดเลยว่าซื้อตัวนี้เอาคือคือของข่อยแทนน่ะ
อ๋อได้เป็นหนึ่งห้าหนึ่ง
อ่า
เป็นเลขเป็นเลขตรงกันเลย
บ่ทันซื้อ อ่าบ่ทันซื้อเลยเลย
อ่ะความเป็นจริงอันก็บ่รู้ว่าเป็นผีบอกเลขบ่เนาะเพิ่นบอกว่าให้ไปทำบุญให้แน่
อืม แม่นไปทำบุญยายว่ากันเถอะน่ะสิไปทำบุญให้เพิ่นมายืนเว้าอยู่นี่น่ะ
ผีให้ไปทำบุญให้ให้ไปทำบุญอยู่บ้านเลขที่หนึ่งห้าศูนย์เพิ่นว่าจังซี่ก็บ่รู้ว่าเพิ่นบอกเลขบ่หรือว่าเพิ่นบอกบ้านเลขที่เพิ่นอยู่
อืมบ่รู้ อืมบ่รู้คือกัน แต่ว่ามันขี่รถเราไป
ผีผีผู้เพิ่นตายนั่นบ่เคยเห็นจักมันบ่
บ่แล้ว
อืม
ผู้เฒ่าไหม
รถแม่ว่ามันเป็นสองสี่หนึ่งเจ็ด
อืมๆๆมาขี่รถอีนางวาดไปเพิ่นมายืนเว้าขี่รถโตไป
อืมอืม อืม บัดนี้ผู้เพิ่นฝันว่าผีมาบอกให้ไปทำบุญให้นี่อยู่บ้านเลขที่หนึ่งห้าศูนย์เนี่ยเพิ่นจะซื้อเลขรถแม่หรือสิซื้อเลขบ้านเลขที่ผีอยู่หนึ่งห้าศูนย์
แม่ยาย บ่รู้แล้วเราเราว่ากันถูก
โหสัมพ่อแล้วเขียนไว้
เราสิซื้อตัวละพันเออเราสิซื้อ
ป้า
คันถือคัน
ซื้อตัว
นี่
ถือเราสิทำบุญหาเพิ่น
ละพัน
สิซื้อตัวละพันอันโตข้างหน้านี่เป็นหนึ่งห้าศูนย์มันบ่
ว่า แม่น
โอ้เพิ่นตัดให้เลยตอนนี้หนึ่งห้าศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ตัด นี่ล่ะตัดให้
หนึ่งห้าห้าหนึ่งอ่า
มันมีแปดมันอั้นไหม
แม่นเลขติดแปดมันอันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปซื้อ
ศูนย์
แม่น
แต่ว่าที่มันหลายคือตัดนะครับ
อันผีให้ไปเฮ็ดบุญให้นั่นเพิ่นบอกว่าให้ไปเฮ็ดบุญให้อยู่บ้านเลขที่หนึ่งห้าศูนย์ก็บ่รู้ว่าเพิ่นบอกเลขบ่เพิ่นพากันเอารถแม่วาดไปเลขรถแม่วาดเป็นสองสี่หนึ่งเจ็ดเนาะเพิ่นก็เลยเพิ่นเลยว่าเพิ่นตัดเอาแบบบ่พลาดห้าศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่ง
ตัด ตัดให้ครบเลย
หนึ่งห้าห้าหนึ่งเพิ่นซื้อตัวละพันบ่แม่
อืมผู้คนฝันเพิ่นว่า
ครู่เพิ่นฝันเพิ่นซื้อตัวละพัน
คันถือเพิ่นสิไปทำบุญหาเพิ่นว่า
ถือแล้วสิไปทำบุญหาผีตนนี้อ๋อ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 
ปีหนึ่งปีหนึ่งเลาฝันแม่นเดะปีกายเลาก็ได้เงินบักหลาย
เพิ่นเป็นคนฝันแม่นแต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยฝันทุกงวด
แม่น แม่น
นานๆที่ฝันที่โอ้เข้าใจแล้ว
โดน
โดน
เลาบ่ค่อย
โดนฝันเทื่อหนึ่ง
โดนโดนฝันเทื่อนึง
แต่ว่าฝันยามใดก็ได้ยามนั้นบ่แม่
แปลกอยู่เด้อเนาะผีผีนี่มาเข้าฝันคนบ่ได้เข้าสู่งวดเด้อโดนๆจังมาเที่ยนึงเนาะผีไห้ผีหน้าหรือผีพิมพ์
แม่น ถามว่าแม่อืม
ส่วนมากส่วนมากผู้แม่นนี่สิบ่ฝันดูเด้
ผีภูมิอยู่นี่
ผีผีบอกเพิ่นว่า
แม่น
เอาจังๆแต่ละเทื่อ
ผีบอกไปทำ
ผีบอกให้ไปทำบุญหาให้ไปทำบุญหาอยู่บ้านเลขที่หนึ่งห้าศูนย์
ทำบุญ อืม
อืม
เพิ่นบอกให้ไปเนาะ
ก็บ่รู้ว่าเพิ่นบอกเลขบ่เนาะ
บ่รู้คือกัน
บางทีเพิ่นก็บ่เว้าตรงๆเนาะ
บ่ทันได้ซื้ออยู่
ได้ลอตเตอรี่จักหัวจักใบไป
หึ
แม่ว่าได้ลอตเตอรี่จัก
ได้ลอตเตอรี่แปดเก้าเก้าแปด
โอ้เลขติดแปด
ก่อนสิเอาเลขเก้าแปดแปดเก้านั้นลูกไผ่เพิ่นอยู่ข้างๆนั่น
จ้า
ยายบ้านมากินปิ้งไก่เพิ่นว่า
อืม
อันเอาเลขแปดเก้าเก้าแปดเสี่ยงแน่
จ้า
เพิ่นได้ว่ายายบ้านมากินปิ้งไก่ก็เลยตีอั่นคือจั่งฝันงวดแปดห้าน่ะ
อืม
จ้า
ก็เลยตีปากเป็นแปดอันไก่มันเป็นเก้า
อืม
ก็เลยเอาลอตเตอรี่ไว้ตัวเดียว
อ๋อ อืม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 
ก็สรุปว่าอยู่ในตลาดเฮานี่เลขหนึ่งห้าศูนย์นี่ ตรงกันหลายอยู่เด้
ตรงกันหลายเจ้า
อืม
อยู่อั่นอยู่อิหยังว่าเพิ่นอยู่อุดรนั่นเขาบ่ขายเดะมันเครื่องค่า
ตัวใด
นี่แหล้ว
หนึ่งห้าศูนย์น่ะ
เพิ่น เพิ่นมาส่งหนังแหม
บ่
บ้านข้อยเพิ่นบ่ขายแล้วเพิ่นว่า
เอาโอ้ตัวใดก็ดังตัวติดแปดก็ดัง
เพิ่นเลยมาซื้อ ดังเนาะ
นี่ถ้าตัวดังๆสิซื้อตัวใดล่ะพี่น้อง
จ้ะ บ่ถือ
อืม
บ่บ่ฮู้ตัวใดสิซื้อ
หลายก็ขี้คร้านซื้อ
อืมมันก็มี
ได้เนาะ
บ่ถือหลายก็ขี้คร้าน
เข้ามีหลุดนั่นแหละค่ะเป็นแนวทาง แต่ว่าสรุปว่าในคลิปนี้เป็นเลข แม่ค้านำกันฝันนะคะ
แต่ยายนั่นฝันว่าเจอเขามาแทงกับของตายด้วยนั่น
เพิ่นก็อายุแปดสามมันบ่
อืม
ก็หนูสิบ่สัมภาษณ์เพิ่นเลขติดแปดมันซื้อบ่ได้
อ่า
อ่า
หนูเลยบ่ไปสัมภาษณ์ยาย
เลขที่แปดมันซื้อบ่ได้มันสัมภาษณ์มามันเพิ่นบอกซื้อก็อาจจะบ่ได้เงินจังซี่นะ
นอกจากเลขเราซื้อคงวดซีซีขนาดมันสิออกว่า
อืม
หืม
ซีซี เลขเราซื้อคงวดกันปะงวดวันที่หนูซื้อเลขเรียงมีหยังวะ อันที่อัน อันที่แปดหาแม่ที่หนูถือเลขแปดหาแม่หนูฝันว่าเราตายนางไห้เอ้าแม่กูก็ตายเป็นได้ปะ
จ้า
มันได้ออกแปดหานั่นเอง
อืม จ้า
เออได้บักตังมาลาย
ก็ยังว่าเพิ่นอายุหลักแปดหนูเลยบ่อยากไปสัมภาษณ์คือ
ซีซีนั่นซื้อรถ
คือ ติดแปดมันซื้อบ่ได้นะอืม
สิซื้อซีซี
บอก
เพราะว่าเราฝันว่าเราตายไหม
พี่น้องท่านผู้ชมจะ
เด็กซีซีอยู่น้ำเล่านั่นแล้วซื้อคงวด
พิจารณาเบิ่งนะครับแต่ว่าหนึ่งสี่ห้าก็ซื้อบ่ได้แล้ว
ก็เลยคิดว่าฝันว่าเราตายเลขเราอาจสิเข้าแม่นบ่
แล้วฝันเองแล้วฝันว่าเขามาแทงเราตายแทงเอาแทงเอามีดอ่ะ
แต่อนุญาต โชว์ให้เบิ่งนะครับเด้อ
อืมแต่ว่าเลขสี่สี่
แล้วฝัน ปวดเอวที่นั่น
เอ่อเลขสี่สี่อยู่นำเรา
อืมตัวงวดงวด
นะคะ คุณยายแพงปวดแอวนอนขายของแล้วพี่น้อง <laughs> แม่ของแม่วาดเนี่ยนะคะ เพิ่นได้เลขสี่สี่
แล้วฝันแล้วฝันว่าคนมาแทงเรา
แล้วเพิ่นฝันว่าคนมาแทงเราตายบางที่เพิ่นว่าเลขอาจจะตายแล้วเลขอยู่นำเราคือสี่สี่ขึ้นหน้าจอให้นะคะ
ฝันว่าบ่ตายมีแต่ซีซี
อ่ะอ่ะ เดี๋ยวสิสรุปให้เด้อค่ะ
สิพาไปหาหมอ
อืม
แล้วบ่ยอมไป
เงียบจักหน้อยเดี๋ยวนี้ขายของเงียบจักหน้อยมันว่านะ อ้าวนนทิยาจะสรุปให้นะคะ แนวทางของแม่วาดนะคะ เอ่อแม่ค้านำกันเพิ่นฝันว่าได้มายืมรถแม่วาดไปทำบุญนะคะผีบอกให้ไปทำบุญให้ผีอยู่บ้านเลขที่หนึ่งห้าศูนย์นะคะ ก็บ่รู้ว่าเพิ่นบอกเลขหรือเปล่าเลขรถแม่วาดคือสองสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ เพิ่นก็ตัดให้เป็น ห้าศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งสำหรับยายแพงยายแพงนี่เป็นแม่แม่วาดนะคะ เพิ่น ซื้อเลขสี่สี่เพิ่นฝันก็ว่าฝันว่ามีคนมาแทงเพิ่นตายนะคะ เพิ่นว่ามันบ่ออกอายุมันว่า น่าจะออกเลขเพิ่นที่ซื้อไว้แล้วนะคะ ซีซีน่าจะเลขอยู่แล้วเลขตายแล้วนะคะ เพิ่นมั่นใจซีซีนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจดไว้แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะนะคะ เลขรถแม่วาดเป็นสองสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ เลขผีบอกคือหนึ่งห้าศูนย์นะคะ เลขคุณยายแพงนี่คือสี่สี่นะคะ
เขียนซื้อซ้ำนี่ล่ะ มันมีโกไป วันนี้วันข้างวันอังคารเขียนเลยเขียนเลย
อีเป้า
จ้า
แปด